Work Knife จาก Stanley นะครับ ราคาลิงก์รายละเอียดสเปคใต้คลิปถ้ามีจะแปะไว้ให้ตรงนั้น ถ้าอยากจะซื้อสนใจก็กดเข้าไปกันเอง อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ผมยืมมารีวิวนะครับ เจ้าของคือคุณแอชนะครับ นี่คือ Work Knife หรือว่ามีดสำหรับช่างนะครับทำงาน หรือว่าจะใช้งานใน DIY ในบ้านหรืองานซ่อมบำรุงทั่วไปก็ได้นะครับ จาก Stanley หรือ Stanley นะครับ เป็นด้ามโลหะนะครับ โดยตัวนี้จะมีน้ำหนักเบากว่า 99E นะครับ ตัวนั้นจะเป็นเวอร์ชันที่เป็นอลลอยที่มีความแน่นแล้วก็หนักกว่า แต่ตัวนี้เบากว่าเยอะเลยนะ จับเรารู้สึกได้เลยนะครับ ตัวโครงสร้างของวัสดุที่เห็นด้านนอกนี้จะมีโครงสร้างที่เป็นอลูมิเนียมอลลอยหรือเป็นอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งจะเป็นการออกแบบก็คือเป็น cast ขึ้นมา หล่อขึ้นมานะเป็นชิ้น โดยฝั่งหนึ่งจะเป็นสีดำอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสีเทานะครับ ก็จะเห็นความแตกต่างของตัวมีดได้นะครับ แล้วก็มีดด้านหน้าก็จะเป็นหัวที่เป็นทรง taper คือเรียวทำให้เวลาใช้งานในพื้นที่แคบนะเวลาตัดกรีดหรือว่าเวลาตัดลากก็จับได้ถนัด เพราะว่าส่วนที่มันบางตรงหัวเนี่ยพี่ๆสามารถจะ pinching grip แบบเนี้ยแล้วก็ control ได้ หรือจะเป็นการจับตรงด้ามตรงท้ายตรงนี้เราลากแบบนี้ก็ได้นะครับ ในการใช้งานตัดพัสดุตัดสายรัดตัดลังสำหรับงาน packing ขนส่งนะพัสดุหรือว่าจะเป็นงานเหลาดินสองาน craft ต่างๆนะครับ ด้ามก็เป็นวัสดุที่เป็นโลหะที่มีน้ำหนักเบาลงกว่ารุ่น 99E มากเลยนะครับเดาว่าอันนี้น่าจะเป็นผสมอย่างอื่นด้วยไม่ใช่อลูมิเนียมอย่างเดียวนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าผิวก็จะทำเป็น metallic สีเทา กับด้านนี้เป็นสีดำนะครับพ่นคล้ายๆเป็นผิวส้มนะครับ ซึ่งฝั่งเนี้ยจะเป็นวัสดุ glass filled nylon นะครับ หรือว่าจะเป็น ABS พลาสติก จะทำให้น้ำหนักทั้งอันเนี่ยเบาขึ้น มีฮาร์ดแวร์ที่เป็นสกรู Phillips กับหัว flat socket เนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับ ใช้ยึดตัวด้ามให้ประกบติดกัน แล้วก็ด้านบนจะมีฮาร์ดแวร์นะครับสำหรับการเลื่อนใบมีด ซึ่งปุ่มก็เป็นพลาสติกสีดำนะครับ อยู่บนแกน ซึ่งสามารถจะกดปรับระดับนะครับความยาวยืดออกมาได้หลายระดับด้วยกันอย่างเช่น อันนี้คือ1นะครับ2 3นะครับ ได้ 3 ระยะใบมีดยื่นออกมา ตามความยาวที่ต้องการด้วยการกดแล้วก็ดันเลื่อนนะครับ ตามนี้ ส่วนท้ายจะมีรู lanyard นะครับสำหรับร้อยสายเชือกล่ามป้องกันอันตรายจากการตกจากที่สูงแล้วมาโดนคนข้างล่างนะครับ ซึ่งในไซต์งานส่วนใหญ่เขาก็ต้องใส่ hard hat steel toe คือรองเท้าหัวเหล็กนะครับ หรือว่าเป็นเสื้อสะท้อนแสงรวมถึงหมวกแข็งป้องกันหมวกนิรภัย หรือว่าจะเป็นเครื่องป้องกันหูแล้วก็ตาอยู่แล้วนะครับในโรงงานนะก็ประมาณนี้ Stanley นะครับ ไม่มีรหัสชื่อรุ่นบอกนะ แต่เดี๋ยวผมจะแกะข้างในให้ดูแล้วมันทำงานยังไง พี่ๆมาดูกันนะครับ ขันตัวด้ามออกก่อนนะครับแบบนี้ น้ำหนักเบาลงกว่ารุ่น 99E เยอะนะ เพราะว่า 99E มันเป็นอลลอยทั้งสองฝั่ง แต่ตัวเนี้ยฝั่งหนึ่งเขาจะเป็นพลาสติกนะครับ จะเป็นวัสดุพลาสติกเบาๆแบบนี้ก็จะหล่อขึ้นมานะครับ สีดำแบบนี้ โครงสร้างภายในของเจ้าตัวนี้นะครับ จะมีกลไกการทำงานลักษณะ detent เหมือนกันก็คือเป็นร่องที่ขัดกับตัวปุ่มสวิตช์นะครับ แต่ว่า ตัว detent ข้างในจะต่างกันตรงที่ไอตัวเนี้ยจะใช้แหนบที่เป็น glass filled nylon นะครับในการ บีบนะครับลดเนี่ยเวลาเราบีบแล้วมันจะขยับอย่างเงี้ยขยับไปหน้าไปหลัง ส่วนตัวของใบมีดเนี่ยยังสามารถเก็บในพื้นที่ที่เป็นราง track ตรงนี้นะครับ ด้วยการยกขึ้น ตรงๆแบบนี้เลยเวลาจะเปลี่ยนใบจับแล้วยกขึ้นแบบนี้จะมีฟันหรือว่าร่องนะครับที่ออกแบบมาเพื่อ fitting เข้ากับตัว ลักษณะของอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ตัวใบเนี่ยไม่สามารถจะเลื่อนเข้าข้างในติดตั้งให้ลึกหรือว่าจะเลื่อนมาข้างหน้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาจะจำกัดด้วยตัวเดือยที่มีตรงนี้นะครับ ด้านในก็จะมีตัวบล็อกด้านหลังใบ ซึ่งใบก็จะเป็นใบ Work Knife นะครับ มาตรฐานที่ทั้ง Stanley DeWalt Milwaukee Pumpkin Metal Total แล้วก็รุ่นอื่นๆ ยี่ห้ออื่นๆ ก็ทำมีดลักษณะแบบนี้มานะครับ ตัว tension ก็จะเป็นแบบนี้บีบแล้วยุบๆ ซึ่งก็ถามว่าแข็งแรงไหมก็แข็งแรงประมาณหนึ่งนะครับ มีดตัวนี้ P2010 น่าจะปี 2010 หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็จะเป็นอลูมิเนียมหล่อมา มีความแข็งแรงแบบนี้ ตรงปลายก็จะเป็นขอบบล็อกมาเป็นอย่างนี้นะครับ มีการเก็บงานประมาณนึงแต่จะมีความขรุขระตรงนี้ ถ้าใครกังวลว่าใบมีดมันจะมาชนแล้วขูดไม่ smooth พี่ก็ใช้ตะไบหรือว่าใช้กระดาษทรายนะครับลูบออกหรือว่าจะใช้มีดเหลาออกก็ได้นะครับ ตามความต้องการเลยมันไม่ได้เรียบร้อยอะไรขนาดนั้นนะครับ เวลาเก็บก็วางลงไปในลักษณะนี้ กลไกการทำงานของเขานะครับ ถ้าพี่ลองสังเกตดูนะ เวลาผมวางแบบนี้นะครับ มันจะมีปีกขึ้นมาตรงนี้นะครับ เห็นไหม ตรงนี้นะบ่าล็อกตรงนี้มันจะมาขัดในร่องนี้นะครับ แล้วเวลาใช้งานเนี่ยพี่กดลงไปแบบนี้นะครับ มันก็จะยุบตัวลงแล้วขยับ พอปล่อยปุ๊บมันจะดีดตัวขึ้นมานะครับ ตามร่องตามระยะที่มี ซึ่งระยะก็จะน้อยกว่ารุ่น 99E อยู่พอสมควรนะครับ แล้วด้านหลังก็จะมาชนกับตัว retention ตรงกลางตรงนี้นะครับ เวลาประกอบกับหลังจากที่พี่ service เปลี่ยนใบเสร็จแล้วนะครับ พี่ต้องการจะประกอบกับพี่เพียงแต่ดันปุ่มกลับมาให้สุดถอยหลังแบบนี้นะครับ แล้วก็วางใบมีดลงไปในตำแหน่งที่เขาออกแบบมาในลักษณะนี้ จากนั้นก็นำฝาอีกด้านหนึ่งพร้อมกับตัวสกรูยึดเนี่ยวางลงไปตรงๆแบบนี้เลยนะครับ ด้วยการสอดบริเวณด้านหน้าเข้าไปก่อน มันจะมีลิ้นแบบนี้นะครับ สอดเข้าไปแล้วก็วางตัวฝาเนี่ยกลับลงมาในตำแหน่งของมันนะครับ จากนั้นพี่ก็นำสกรูนะครับที่มีเนี่ยขันกลับเข้าไปนะครับ ด้วยการตรวจสอบก่อนว่ารูสกรูกับตัวใบมีดเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งที่ พอดีหรือยังนะครับ ถ้าไม่พอดีมันจะปิดไม่ลงนะ ผมจะลองดันแบบนี้ดูนะครับ อีกทีหนึ่ง ระหว่างประกบสนิทก่อนนะครับ สนิทก่อนเนาะ มันจะขยับได้นิดหน่อย จากนั้นก็นำสกรูที่มีนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ ขันกลับเข้าไปด้วยเหรียญสกรูหัวแบนหรือฟิลิปก็ได้นะครับ เท่าที่พี่มีนะจะเป็นเหรียญแบบเหรียญสลึง หรือว่าจะเป็น ไขควงหัวแบนก็ได้ อันนี้กรณีนี้ผมใช้ตูดของมีดคัตเตอร์อัลฟานะครับ เพราะว่ามันออกแบบมาสำหรับแงะลูกแม็กแล้วก็ใช้ขันอย่างนี้ได้นะครับ ในแบบแกะปลั๊กไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็ เนี่ยหน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นพลาสติก glass filled nylon หรือ ABS น้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมก็ทำให้มีทั้งความแข็งแรงแล้วก็มีน้ำหนักที่เบานะครับ ก็จะต่างกับรุ่น 99E ที่น้ำหนักตัวเขามากกว่า แล้วก็เป็นรุ่นก่อนหน้านี้ ตัวนี้หนักเท่าไหร่อยากรู้ หลักรู้ 99E นี่มัน 150 กว่ากรัมเลยนะ ตัวนี้หนักแค่ 93 นะครับ เบากว่าเยอะเลยนะ เบากว่าครึ่งหนึ่งได้นะครับครึ่งหนึ่งของน้ำหนักประมาณ 50% ของน้ำหนักตัวทั้งหมดนะครับของตัวนี้ที่มีนะครับ แล้วเจอกันใหม่ episode หน้าดูรีวิวย้อนหลังใน playlist Stanley DeWalt Hand Tool แล้วก็ Sharp บ๊ายบายนะครับสำหรับวันนี้สวัสดี Hebi out.